พี่เฟิร์สเที่ยงแล้วไปกินข้าวกัน
สมาร์ท ดูอากาศข้างนอกด้วยค่ะ ร้อนจะตายเธอ ใครเขากินข้างนอกกันสมัยเนี้ย
เอ้าเหรอ
เขาสั่ง Delivery กันหมดแล้วจ้า วันนี้มีแอปพลิเคชันตัวใหม่มาแนะนำ
ค่ะ
Foodpaying อันดับแรกสมาร์ทสแกนก่อน
สแกน
นี่สแกนเลย
โอเค
อ่าเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อย
ต่อไปใช้โทรศัพท์รุ่นอะไร iPhone
iPhone
iPhone ไปที่ App Store
ไปที่ App Store
ใช่แล้ว แล้วโหลดเลยแอปพลิเคชันชื่อว่า Foodpaying แอปพลิเคชันตัวนี้นะ เป็นแอปพลิเคชันที่เรียกว่า Foodpaying กินข้าวเราได้ตังค์ครบจบในที่เดียว
อืม
Foodpaying เนี่ยคือกินข้าวแล้วก็ได้ตังค์ด้วย ก็คือเราสั่งเองอ่ะเราได้ ห้าเปอร์เซ็นต์
อุ้ยจริงเหรอคะ
ได้คืน ห้าเปอร์เซ็นต์ ทุกการสั่งของเราเลยสั่งร้อยหนึ่งได้คืน ห้า บาท ไม่พอเมื่อกี้พี่แนะนำสมาร์ทใช่ไหม
ใช่ค่ะ
พี่ได้จากสมาร์ทหนึ่งเปอร์เซ็นต์
โห
เอ
จริงเหรอคะพี่เฟิร์ส
อ อีกห้าชั้น แนะนำต่อคนที่สมาร์ทแนะนำไปแนะนำต่อได้อีกห้าชั้น
โห ห้าชั้น
ถูก ถ้ามีในมือพันคน สั่งพร้อมกันยอดเงินเท่าไหร่ เห็นไหมสมาร์ทจะได้อีก ห้าเปอร์เซ็นต์ ตัวเองและอีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ห้าชั้น นี่แหละกินข้าวเราได้ตังค์
ยิ่งเพื่อนกินเยอะเรายิ่ง
ได้ โอ
อุ้ย้
ย
เลิศ
เลิศสมาร์ทนะสั่งเลยเดี๋ยวนี้พี่เลี้ยงเอง มีสั่งอาหาร มี Messenger มี Winman อันนี้เราจะสั่งอาหาร
ค่ะ
เอาไปที่สั่งอาหารกินอะไร เชโปเนาะ
เฉโป
เชโป อ่ะ สั่งเสร็จไป โอเค อันนี้ไป เรียบร้อย
อืม
รอ
โอเคเลยได้
เดี๋ยวเขามาส่ง
หิว
ขั้นตอนการสมัครสมาชิก Foodpaying ให้คุณสแกน คิว อาร์ Code ของเพื่อนหรือคนที่แนะนำคุณ หลังจากนั้นกดสมัครสมาชิกผ่านไลน์ลงทะเบียนด้วยเบอร์โทรศัพท์ ก่อนการกรอกข้อมูลของคุณ กรอกเบอร์โทรศัพท์มือถือของคุณ แล้วกดรับรหัส โอ ที พี เมื่อได้รหัสมากรอกรหัส โอ ที พี ลงไป หลังจากนั้น กดคำว่าตกลง กดยืนยัน กรอกข้อมูลส่วนตัวของคุณ เพียงเท่านี้ก็สามารถลงทะเบียนสำเร็จแล้วครับ หลังจากนั้นเข้าสู่ ไลน์ โอ เอ Foodpaying กดคำว่าเข้าสู่ระบบ ทางระบบจะขึ้นให้คุณสแกน คิว อาร์ Code เพื่อจ่ายค่าสมาชิก เก้าสิบเก้า บาท คุณสามารถสแกน คิว อาร์ Code จ่ายผ่านแอปธนาคารของคุณได้เลย เพียงเท่านี้คุณก็จะได้เป็นสมาชิกของ Foodpaying เรียบร้อยแล้วครับ และคุณยังสามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันของ Foodpaying ผ่านหน้านี้ได้เลย เพียงแค่โหลดผ่าน Google Play และ App Store ครับ วิธีการดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Foodpaying เข้าไปที่ App Store หรือ Play Store พิมพ์คำว่า Foodpaying กดดาวน์โหลดได้เลย เพียงเท่านี้ คุณก็เป็นสมาชิก Foodpaying เรียบร้อยแล้วครับ ไม่ว่าจะเป็นการสั่งอาหาร Messenger หรือ Winman ก็สามารถเลือกใช้บริการตามต้องการได้เลยครับแอป Foodpaying ของเรามีร้านอาหารมากมาย ไม่ว่าจะเป็นสายหวาน สายแซ่บมีครบจบทุกเมนู โหลดเลย Foodpaying วิธีแนะนำเพื่อนให้เป็นสมาชิก Foodpaying add ไลน์ โอ เอ พิมพ์ at sign Foodpaying เมื่อท่านเป็นสมาชิกเรียบร้อยแล้ว กดตรงคำว่าเข้าสู่ระบบ หลังจากนั้นเลื่อนลงมา กดตรงคำว่าแนะนำเพื่อน ให้เพื่อนสแกน คิว อาร์ Code หรือจะเป็นช่องทางอื่นๆ ก็สามารถกดส่งให้เพื่อนได้เลย
ร้านที่ชอบใจต้องไปที่ Foodpaying ส่วนลดโดนใจ สั่ง food ออนไลน์ โปรโมชั่นดีเพื่อเธอคนนี้ ใกล้จะไกลแค่ไหนฉันจะไป
ได้แล้วจ้าสมาร์ท นี
อุ๊ยมาแล้วเหร่อคะพี่เฟิร์สอุ้ยเร็วมาก
ไวมะ หอม ดูดิ Foodpaying กินข้าวแล้วได้ตังค์ครบจบในแอปเดียว
Foodpaying กินข้าวแล้วได้ตังค์ครบจบในแอปเดียว